สวัสดีครับผมบู วันนี้นะครับผมจะมาเล่น Syndra ในตำแหน่ง mid lane นะครับ อ่ะโอเค ลุยกันเลยดีกว่า ผมเจอน่าจะเป็นเอ่อ คาทัศเหรอ ไม่น่าใช่นะ ไม่คาทัศก็ยาสุโอะนี่แหละครับ ไม่มั่นใจนะครับ ส่วน top ผมเป็นรีเวนอามูมูป่า โอเค น่าจะประมาณนี้ ที่ผมมาเล่น Syndra mid ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับว่าเหตุผลก็คือผมว่ามันเป็นตัวที่ อืม เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ คือมันยืนเลนก็ไม่ยากครับ แล้วก็ combo ก็ไม่ยากมากครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่อง position การยืนเนี่ยแหละครับ คือ Syndra เนี่ยเป็นตัวที่โหดครับ แต่ว่ามีมีเหตุผลเดียวที่มัน ดูแย่ก็คือถ้ามันลึกไปหน่อยเนี่ยมันอาจจะตายได้ง่าย ๆ เลยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาตำแหน่งการยืนดีๆ ที่เหลือก็โหดทุกอย่างครับ skill มี stun ให้มี slow ให้นะครับ มี damage เคลียร์ minion ก็เร็วอะไรเงี้ยครับ ซึ่งโหดหลายอย่างครับ แต่ตอนนี้ริเวนหลุด จะกลับมาหรือเปล่า ต้องรีหรือเปล่าเนี่ย โอเค กลับมาแล้วครับ ผมเจอยาสุโอะ mid โอเค ตอดโล่ซะหน่อยแล้วกัน นี่แน่ ตอดไปครับ เล่น Syndra ค่อยๆเล่นไปก่อนนะ ไม่ต้องรีบครับ พยายามต่อศัตรูไปเรื่อยๆ แต่ผมว่าแนะนำให้ต่อเลเวลสามผมว่าน่าจะดีกว่านะ เพราะว่า เวลหนึ่งจะได้ up เป็นเวลสองไง เวลหนึ่งถ้าแรกแค่เวลหนึ่งมันเหมือนมันไม่ค่อยแรงนะผมว่า ขอเวลสองก่อนครับ มีพุ่งแล้วด้วย ผมจะเน้น up ท่าหนึ่งแล้วก็ตามด้วยท่าสองนะครับ ค่อยๆเล่นไปก่อนครับ ยาสุโอะมัน มันเป็นตัวที่ประมาทไม่ได้อยู่แล้วอะ บางคนอาจจะงง บางคนอาจที่บางคนที่ไม่เคยเล่น Syndra นะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้ skill เดี๋ยวผมจะบอก skill Syndra ให้นะครับ <coughs> skill หนึ่ง Syndra เนี่ย พูดถึง passive ก่อนดีกว่า passive Syndra เนี่ยจะทำให้ สาม skill แรกของ Syndra เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เมื่อเรา up เต็ม โอเค ประมาณนี้ ส่วนท่าแรก Syndra เนี่ยพอใช้ไปจะทำ damage ครับ แล้วก็สร้างลูกบอลทิ้งไว้แค่นั้นเองครับ ลูกบอลก็เอาไว้ combo กับท่าอื่นครับ เนี่ยครับมันก็จะทำ damage ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ทำ damage แค่นั้นเอง ส่วน skill สองครับ เราต้องใช้กับพวกสัตว์ป่า minion lane หรือว่าลูกบอลเราก็ได้ครับ เพื่อที่จะดึงลูกตุ้มมา ดึงมาแล้วก็เอาไปปาใส่ศัตรู พอปาใส่ศัตรูเนี่ยจะ slow แล้วก็ทำ damage ครับประมาณนี้ ส่วนท่าสามมันเป็นการสะบัดออก แต่ถ้าลูกตุ้มเราเนี่ย สะบัดโดนลูกตุ้มด้วยลูกตุ้มจะกระเด็นออกไป และถ้าลูกตุ้มไปโดนศัตรูเนี่ย มันจะติด stun ครับ ส่วน ulti ก็คลิกใส่ศัตรูเลยตัวเดียว แล้วมันก็จะทำ damage แต่มันจะแรงขึ้นเมื่อยิ่งมีลูกตุ้มนะครับ เนี่ยครับ ยิ่งมีลูกตุ้มเยอะมันก็ยิ่งแรงครับ ประมาณนี้ skill ของ Syndra ทั้งหมด ลีซินอยู่ป่านี้ครับ ระวัง ระวังหน่อยดีกว่า ค่อยๆเล่นครับใจเย็น ไอ้แน่อันแน่ทำเป็นจะตอด นี่ไงเราตอดคืนบ้าง เป็นยังไงล่ะ เนี่ยมันเป็นตัวที่เคลียร์ minion เร็ว มันแบบ skill ก็แบบ cooldown เร็วนะ skill หนึ่งเนี่ย cooldown แค่สามวิกว่าๆครับ มันทำให้เราเคลียร์แบบเคลียร์ minion เร็ว มันก็ มันทำให้เรายืนเลนง่ายอ่ะ เหมือนรีเวนจะ gank หรือเปล่า โอเคครับค่อยๆเล่นไปก่อน เหมือนอามูมูพยายามจะ gank กลางครับ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า <coughs> แก๊งยากเนาะ เขามีวิงวอลครับ เลนล่างใส่กันละ ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า โอ้โห แรก ช็อตแรก double kill โอ้ เอ ดี ซี support ได้อย่าง ได้อย่างละสองครับกำลังไป โอ้ หลบ หลบสวยมาก โอเค ผมยังเวลห้าอยู่เลยอะ กลับก่อนดีกว่า เล่น Syndra ไม่มีอะไรมากครับ หลักการคิดง่ายๆ คือพยายามอยู่นอก fight รักษาการยืนของเรา ตำแหน่งของการยืนของเราให้ดีครับ แล้วก็คอย skill สนับสนุนเพื่อนไกลๆ แค่นั้นเองครับ หลักการเล่น Syndra โอเค ผมมี ulti ละ เสี่ยวยาสุโอะมาก spell ผมไปครบละ spell ถ้า spell ผมไปครบแบบนี้ผมไม่ค่อยกล้าเล่นกับใครเลย และยิ่งตัวที่ไม่มีกระโดดแบบผมด้วยนะ ผมรู้สึกแบบไม่อยากทำอะไรเลยอยากฟาร์มอย่างเดียวรอ spell กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยห้าวอะไรเงี้ยครับ แต่ผมว่าผมจะออก item ชิ้นแรกมาเป็นโมเลโลนะ เพราะยังไงท้ายเกมเนี่ยต้องได้ใช้แน่นอนทั้งคาริต้าทั้งยาสุโอะ sustain มาเต็มแน่นอนโมเลโลเนี่ยมันช่วยลด sustain ศัตรูครับทำให้ศัตรูเนี่ยสถานะดูดเลือดเนี่ยได้น้อยลงครับ ดูดเลือดดูดเลือดเบาลงนั่นแหละ เล่นยากเนาะคือเขามีพุ่งมีอะไรตลอดเวลาเลย ผมก็ skill ได้เรื่อยๆครับไม่คิดมากอยู่แล้ว double buff หมดลองลองไป gank เลนล่างหน่อยแล้วกัน
People fear what they cannot understand.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กลับเลนของเราดีกว่า
Easily.
อุ้ยอุ้ย ผม skill ว่าวยาโซโอะนี่วิ่งวอลเลยเหรอ กลัวขนาดนั้นเลยเหรอเสี่ยวใช่ไหมยาโซโอะเข้าใจนะ
Pays.
คือผมใช้ท่าสอง ดึง creep ตัวตีใกล้มาตัวหนึ่งแล้วก็เอาไปเหวี่ยงใส่ตัวตีไกลแล้วก็ท่าแรกแค่นั้นมันผมก็ได้ minion สี่ตัวแล้วอะ เสียงรถดังมากขออภัยคุณผู้ชมครับ แค่นั้นผมก็ได้ <laughs> ผมก็ได้ minion สี่ตัวแบบสบายๆแล้วอะ อืมมันเป็นตัวที่แบบเคลียร์ minion ได้ดีมากตัวนี้บอกเลยเนี่ยครับ ปึ้มหมดแล้ว
Imprison no longer.
ตายไม่น่ารอดโอเคสวยงาม นี่ขนาดเอกซอนนะเนี่ย ยาสุโอะตั้งนานก็ไม่บวกนะจนแบบ ignite ผม cooldown เสร็จแล้วอะ แบบ ค่อยบวกอะไรอย่างเงี้ย อืมหลงง่ายมาก โอเคผมขึ้นโมเรโลเลยอย่างแรก แล้วเดี๋ยวต่อไปผมขึ้นมาเป็น ตามที่มันแนะนำเลยเนาะหกอย่างนี้เลย อืมผมว่าจะขึ้นตามที่มันแนะนำแต่ผมจะขึ้นมาเป็นนี่ก่อนละกัน Edge of Night เอ้ยไม่ใช่ Luden Echo
More. I can be so much more.
หืมลีซินครับกำลังไปช่วย เอาวะ
An enemy has been slain.
สวยงาม
People fear what they cannot understand.
combo Syndra ก็ไม่ยากนะ ถ้าเราจะ stun ศัตรูก็ท่าหนึ่งไปแล้วก็ตามด้วยท่าสามครับ มันจะติด stun แต่ต้องกะกะจังหวะดีๆนะ คนเล่นมือใหม่นี่อาจจะแบบอาจจะใช้ไม่ค่อยโดนนะใหม่ๆ หรืออาจจะโดนตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็ได้ <laughs> แต่ผมใช้ไม่ค่อยโดนนะ คือผมเป็นพวกที่แบบซื่อบื้อมากไอ้เรื่องพวกอย่างนี้
My potential is limitless.
ไปตีต่อสักหนึ่งทีไหม นี่แน่ โอ้เจ็บนะน่ายาโซ เจ็บนะน่า
By force of will.
อ้อผมลืมบอกว่าจำได้ไหมที่ผมบอกว่า passive ของ Syndra เนี่ยจะทำให้สาม skill แรกเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่ออัพเต็ม ท่าแรกผมเนี่ยเต็มละ รู้ไหมมันทำอะไรได้ครับ เอ่อ skill ไหนเอ่ย Dark ระยะเวลาของลูกบอลจะเพิ่มขึ้นเป็นแปดวิ โอ้
This power is
ไม่ใช่แค่สาม skill แรกนี่สี่ skill เลย อืม no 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 เมื่อกี้เสียวโดนลีซินมาก มันทำให้ลูกบอลผมอยู่นานขึ้นแต่ถ้าสอง skill สองผมถ้าอัพเต็มนี่ดีมากเลยนะ มันตีพร้อม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยไม่โดน <laughs> จบจบเลย อ๋ออามูมูยังไม่มี ulti ครับ ถ้ามี ulti นี่แบบมันใช่เลยนะ combo นั้นอาจจะตายได้เลยนะ
More. I can be so much more.
ใช้ combo เคลียร์ minion ไปเรื่อยครับ ท่าสองใส่ creep ตีใกล้ ท่าสองใส่ creep ตีใกล้ แล้วก็ท่าแรกตามใส่เอาไป combo ใส่ตัวตีไกลเหมือนเมื่อกี้เลย ใช้ combo นี้เคลียร์ minion ไปเรื่อยๆครับ ซี เอส เราจะไวพอสมควร รอด้วยสิกำลังไป
This power is mine.
ไม่น่ารอดครับ combo ผมเมื่อกี้หนึ่งสามสะบัดออกใช้ท่าสองดึงกลับมาทุ่มใส่มันอะไรประมาณนี้ combo กับเลนเราแป๊บ ulti พร้อมบอกเพื่อนแป๊บ
I am in control.
อือหือไม่โดนถ้าโดนนะบอกเลยว่าฟินแน่นอนช็อตเมื่อกี้ เฮ้ยเลนเลนล่างบวกครับเอ้าได้แล้วผมไม่ต้องไปแล้วล่ะ งานเข้าละ อือวู้ เสียวตายมาก คือถ้าแรกผมกูดาวถี่ไงมันกะจังหวะสู้ยากแล้วเนี่ยซีโซเนี่ย ขนาดเขาเอ็กซอร์ผมนั่นน่ะ ลองไปเล่นกันดูนะฝึกให้เป็น main เลยก็ได้นะ main Syndra อะไรเงี้ยเล่นให้โหดๆเนี่ยผมว่ามันก็โหดนะตัวนี้
This is what I live for.
โอเค ผมยังไม่อยากไป gank เลนไหนถ้าเจอลีซินกลางทางนี้น่าจะตายเลยกลับก่อนดีกว่า ผมขึ้น item ชิ้นนี้มาติดไว้สักหนึ่งชิ้นแล้วกันรองเท้าเจาะเวท รองเท้าเจาะเวทยังไม่เอาดีกว่าเอานี่มาก่อนดีกว่านี่แรง
Easily.
แรงแบบชัวร์ป้าบ เอาว่ะลีซินมังกร ไปเลยเดี๋ยวไปช่วยเลยมังกรไฟด้วยไม่อยากเสียครับ อ้าวลีซินไม่กล้าเล่นนี่ ยโสกำลังมาเอ้ารักไม่น่ารอดนั่นน่ะ บึม
Has been slain. An enemy has been slain.
รีเวนลงมาเหรอเนี่ยเพิ่งสังเกต ไปเร็ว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 มังกรแล้วกัน <laughs> เดี๋ยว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 ยังไงอีกคนนึงจะเอามังกรอีกคนนึงจะเอาแชมเปี้ยนเอายังไงโอเคมังกร
This is mine to command.
ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆสบายๆละ
They are nothing.
ยโสก็น่าจะไม่กล้าเล่นกับเราแล้วหรือเปล่าเนี่ย งานเข้าแล้วครับ skill ว่าว โอ้โห วิงวอที ไอเราก็ลืมนึกเลยว่าวิงวอลมันกัน ulti ผมได้ โอ้โห fail fail หนักมากบอกเลยช็อตเมื่อกี้ ผมไม่มีอะไรสู้เอซูโอแล้ว พอพอพอรอ ulti มาอีกรอบครับ
More.
หืมลีซินอยู่เลนบน
More.
ยาสุโอะวิ่งลงล่างโอเคผมไปเลนบนได้ไปช่วยเพื่อนหน่อย ไม่มีโอเค
My potential is limitless.
ลุยนึกว่ายูโซจะขึ้นผมนึกว่าผมจะตายนะถ้าขึ้นผมตายแน่นอนเลยอะ ไม่มี mana แล้วด้วย ว้าวลีซิน double kill ครับ ออกรองเท้าก่อน แล้วก็นี่ ปะลุยต่อครับ
Let them try to stop me.
เลนบนเป็นไงบ้าง อามูมูน่าจะได้นะลีซินน่าจะไม่ไหวหรอก เอาวะเอาวะโอ้ยยังต้องแลก รอบนี้ผมมี ignite แล้วน่าจะเอายาสุโอะได้สบายๆหรือเปล่า ถ้าไม่ติดวิงวอลนะ ตายวู้ฮู้ combo มันเล่นง่ายมากแล้วโหดมากเลยนะ Syndra เนี่ย
Hold back.
เป็นตัวที่โหดแบบเรียบง่ายครับ เดี๋ยวไปช่วยแก๊งเลนล่างหน่อยแล้วกัน
People fear what they cannot understand.
อู้หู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  แรงนะนั่น
Has been slain.
ไม่น่าทันครับอยู่ป้อมกลางของเราเนี่ยแหละดีละ ไปแก๊งเลนอื่นจนแบบป้อมเราจะแตกแล้วอะ
By force of will. Such power.
เอามูมูให้ไปเอาบู ไปเอาบูก่อนดีกว่าอยากได้บูจังเลย
I am in control.
ต้องไปช่วยเพื่อนแล้วล่ะ อันติผมมาแล้วอะ
My potential is limitless.
โอ้โห โอ้โห จบเลย เฮ้ย ทันหรือเปล่าอามูมู โอ้ ไม่ทัน
This power is mine.
เลนกลางแตกนะเนี่ย ถ้าผมไป ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะเลนกลาง มันเห็นนี่ว่า โอ้โห ดูตัวเองดิ แก๊งบ่อยจัดเลน เลน เลนแบบ เลนกลางนี่ไปแล้วนะ เฮ้ย ต้องช่วยนะเนี่ย เฮ้ย ไม่งั้นอกไข่ตายเลยนะน่ะ
Please.
ไปป้อมล่างครับ
A whole world to toy with. Has been destroyed. Your team has destroyed a turret. Godlike.
อือ
I can
เอาไหม จะเล่นไหม นี่นะ
Has been slain.
มีอีกไหม อือ กลับบ้านดีกว่า
An ally has been slain.
เพื่อนกลับเราก็ต้องกลับตามนะ เอาป้อมกลางดีกว่าครับ
Easily.
เล่น Syndra นี่ไม่ต้องพยายามท่องไว้ครับว่ารักษาการยืนให้ดีครับ อย่าเข้าไปตายแบบลึกๆ แบบลึกเกินไปอย่างเงี้ยมันมันไม่ค่อยโอเค โอเค โอ้ยบูบาฟอยากได้อะอยากได้มาก
People fear me.
โอเค ขออภัยคุณผู้ชมครับ มีคนทักมานึกว่าจะมีธุระสำคัญมา เรากลับมาลุยกันต่อในเกมครับ ตอนนี้ตัวที่ผม combo ตาย ตอนนี้ตัวที่ผม combo ตายน่าจะทุกตัวนะ นูนูนี่อาจจะตายด้วยก็ได้นะ คือผมแรงพอสมควรเลยนะ ผมกลับบ้านก่อน ตังค์มี สองพันห้าร้อย แล้วครับ รอดูเชิงเพื่อนก่อนดีกว่า
This power is mine to command.
เฮ้ย ได้ไหมน่ะ ไม่ได้ โอเค ตกใจหมด ต่อไปลาบาดอน หรือผมจะขึ้นมาเป็นซอนย่าดี เอาไงดี คือบางทีเราก็แรงแล้วนะ ซอนย่าก่อนไหม เฮ้ย แต่ผมอยากขึ้นเมใจ <laughs> ขึ้นเมใจทีไรนี่ตายตลอดเลยนะ บางคนอาจจะงงนะครับว่าเมใจนี่คืออะไร เมใจคือ item item ที่ ราคาไม่แพงเท่าไหร่ครับ แล้วก็ บวกเวทให้ไม่เยอะนะ แต่มันมี passive สำคัญคือมันจะมีตัวเลขอยู่ตรงเมใจเห็นไหมครับ ถ้าเรายิ่งฆ่าได้เนี่ยตัวเลขมันจะยิ่งขึ้นครับ แล้วถ้าตัวเลขยิ่งขึ้น แล้วถ้าตัวเลขยิ่งขึ้นก็เท่ากับว่า เราจะยิ่งมีเวทมากขึ้นครับ ถ้าตัวเลขยิ่งเยอะนะ เนี่ยครับ ยกตัวอย่างเช่นมีสิบสองแล้วตอนเนี้ยเวทผมบวกหกสิบ แปดสิบแล้วอะ เฮ้ย ไม่ตาย โอ้โห
Triple kill.
มิดฟอร์จูนตีสวยมากครับ แต่ช็อตเมื่อกี้ผมไม่
Shut down.
ผมเอายาสุโอะไม่ตาย skill พลาดไปหน่อยครับ แต่ก็ได้อยู่เราตายคนเดียวแต่ก็ อืม ถือว่าโอเคครับ ต่อไปขึ้นมาเป็น เอ่อ ลาบาดอน แล้วก็วอลสตาร์ฟดีกว่าเนาะ อืม ลาบาดอนแล้วกันครับ
Team has destroyed a turret.
เขาขอโทษใครอะ ขอโทษเราเหรอ เขาได้คุยเขาเคยคุยกับเราปะ บางทีผมไม่ค่อยได้อ่านแชทอะเลื่อนหาแป๊บ ไม่เกี่ยวเนาะ อ๋อ ได้อัดเทปปะครับ อ๋อ ไม่ได้อ่าน อัดอยู่ มาลุยต่อครับ ผมก็ว่าอยู่ขอโทษค่ะพี่ แล้วคือเราตายอยู่คนเดียวไง
An enemy has been slain. An ally has been slain.
ไม่ได้ อ่านขอโทษอุ้ย นี่อันติคาทัศน์เหรอเนี่ย ไม่น่ารอดครับ บอกเลย
An enemy has been slain.
ใคร ใครคือผู้เหลือรอด หัวแตก อ้าว What the fuck
Stop.
แต่ไม่เป็นไรได้ก็ดีแล้วครับ เราป้อมล่างต่อ แต่ตอนนี้เราไม่มี ulti นะ เอาไงดี จะดันต่อหรือว่า
Control.
ดันต่อไปแล้วกันไม่เป็นไรหรอก แต่ว่ามีแฟดอะน่าจะรอดอยู่มั้ง
Your turret has been destroyed.
น่าจะได้ป้อมนะผมว่า
Your team has destroyed
มาแล้วลีซินกลับดีกว่า ulti ผมอีกยี่สิบกว่าวิอะแต่ว่ามันมันมีสูตรเกรียนๆอยู่ มันมีสูตรเกรียนๆอยู่สูตรหนึ่งนะ เราแบบปั้นท่าแรกรอในป่าครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดู แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมลองทำให้ปุ๊บหนึ่งอัน สองอันอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีคนมาเราก็แบบ ulti สวน ulti สวนไปเลยอ่ะ เนี่ยครับ คือ combo มันเกรียนนะ คือแบบ ถ้าถ้ายิ่งลูกบอลเรามีอยู่เยอะเนี่ยครับ มันก็จะยิ่งแรงขึ้นครับ แล้วเราก็ปั้น ulti เราในป่า ไอ้ปั้นท่าแรกเนี้ย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คือมันเกรียนมากอ่ะ เฮ้ยเฮียโอ เอาจริงดิ แต่ว่าผมไม่มี ulti นะ ผม skill ให้ได้ข้างนอกอย่างเดียวครับ โอ้โห เอาว่ะ ไม่น่ารอดครับ หนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวก็ไม่น่ารอดครับ เอาลีซินก่อน แฟดครับ ปล่อยเขาไปแล้วกัน ช่วย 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 ช่วยฝั่งนี้ก่อน โอเค สวยครับ โอ้คาทัด โอ้ โอเค ก็ใครที่ไม่รู้จะเล่น mid lane ตัวไหนนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะเอาอันไหนไปลง rank ตัวไหนไปลง rank ดี ซึ่งผมว่า Syndra เนี่ยเหมาะกับการเอาไปลง rank มากครับ ตัวมันโหดแบบเรียบง่ายอะ่ะ แล้วมันยืนเลนก็ค่อนข้างที่จะแข็งในระดับหนึ่งเลยนะ teamfight ก็มีประโยชน์ด้วย แล้วก็ไม่รู้สิ ถ้าใครเป็น mid lane ก็อยากให้ลองเล่นกันดูนะครับ ถ้าใครอยากจะฝึกเล่น mid lane ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ